ใต้ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่ในร่มโพ ร่มไทรที่มีกิ่งใบ แน่นหนา ชาติไทยใหญ่หลวงแต่กษัตริย์
เรามีชีวิตอยู่ได้ด้วยพลังงาน คือพลังชีวิต หากมีพลังงานสมบูรณ์ร่างกายจะมีประสิทธิภาพสูงสุด และร่างกายจะเจริญเติบโตได้ตลอดชีวิต ในร่างกายเรามี 75 ล้านล้านเซลล์ ทุกเซลล์เป็นแบตเตอรี่น้ำขนาดจิ๋ว และแต่ละเซลล์ก็ส่งพลังงานขนาด 70-80 มิลลิโวลต์ออกมา ถ้าสุขภาพของเราดี ทำให้รอบกายเรามีพลังงานห่อหุ้มที่เรียกว่า Bioenergy หรือออร่า แบตเตอรี่จะมีไฟเต็มต้องมีน้ำเต็มเซลล์ และเป็นน้ำที่มีคุณภาพสูงที่เราเรียกว่า Vitalized Water น้ำมีความสำคัญต่อสุขภาพของมนุษย์ยิ่งกว่าสารอาหารทุกชนิดในโลก ความเสื่อมของร่างกายและความชราภาพนั้นเชื่อว่า เกิดจากการที่เซลล์ของร่างกายขาดน้ำเรื้อรัง ร่วมกับมีอนุมูลอิสระมาทำลายเซลล์ภายในร่างกาย นั่นเอง น้ำเป็นทั้งเครื่องบันทึกเสียงและบันทึกความคิด เป็นทั้งคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพในการเป็นสื่อ ข้อมูลและเก็บข้อมูลที่ดีที่สุดในโลก โดยน้ำ1 ซีซีสามารถเก็บข้อมูลได้มากถึง 1,000 จิกะไบต์ สมองมีน้ำมากกว่า 1,000 ซีซีจึงเก็บข้อมูลได้มากกว่า 1 ล้านจิกะไบต์ เมื่อน้ำผ่านสนามแม่เหล็ก คลื่นเสียงประจุไฟฟ้า พลังงานสกาล่า หรือแสงฟาอินฟราเรดจะแตกตัวเป็นกลุ่มโมเลกุลขนาดเล็กลง และแตกตัวเป็นไอออน มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ หรือที่เราเรียกว่า antioxidant ดรมาซารุ อิโมโตะนักวิจัยเรื่องน้ำชาวญี่ปุ่น ที่มีชื่อเสียงก้องโลกได้ทดลองนำขวดน้ำดื่ม วางทับเหรียญควอนตัมที่เราเรียกว่าพลังสุภมงคลหรือ Fusion Excel Quantum Pendant ซึ่งมีพลังจากธรรมชาติ วางไว้นาน1 ชั่วโมงพบว่าน้ำในขวดเกิดเป็นผลึกหกเหลี่ยมสวยงาม ศาสตราจารย์นายแพทย์วิจิตรบุญญโหตระและคณะได้ทำการวิจัยต่อยอดจากงานวิจัยของดรมาซารุอิโมโตะโดยใช้ขวดน้ำดื่มขนาด 500-5,000 มิลลิลิตร วางทับเหรียญพลังสุภมงคล Fusion Excel Quantum Pendant นาน 1-15 ชั่วโมง ผลคือได้น้ำดื่มที่มีคุณสมบัติส่งเสริมสุขภาพที่เราเรียกว่า Vitalized Water มีคุณสมบัติพิเศษดังต่อไปนี้ 1. มีฤทธิ์เป็นด่าง pH 7.6 ถึง 8.5 น้ำที่มีฤทธิ์เป็นด่างจะช่วยล้างพิษของความเป็นกรดในร่างกาย สร้างสภาวะสมดุลในร่างกายซึ่งมี pH 7.4 ทำให้ปฏิกิริยาชีวเคมีที่สำคัญสำคัญภายในเซลล์ รวมทั้งการสร้างเอนไซม์ฮอร์โมน สื่อประสาทมีประสิทธิภาพ น้ำเป็นด่าง เป็นสารละลายที่ดีมีแรงตึงผิวต่ำ สามารถละลายสารอาหารได้ครบถ้วนสมบูรณ์ อีกทั้งน้ำเป็นด่างสามารถดูดขับออกซิเจนเข้ามาเก็บไว้ได้มากกว่าน้ำถึง 100 เท่า มีโมเลกุลขนาดเล็กรูปหกเหลี่ยม สามารถซึมผ่านเข้าออกเซลล์ได้สะดวกนำสารอาหารเข้าสู่เซลล์ได้มากและนำของเสียออกจากเซลล์ได้เร็วขับพิษได้ดีทำให้เลือดไม่ข้นและสะอาดสมดุลและเม็ดเลือดกระจายไม่จับกลุ่มเลือดไหลเวียนสะดวกมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระทำให้ป้องกันโรคเสื่อมได้และเพิ่มภูมิต้านทานโรคอื่นๆได้ดี เหรียญพลังสุภมงคลคือพลังธรรมชาติ Fusion Excel Quantum Pendant สร้างความมหัศจรรย์ของน้ำทำให้น้ำกลายเป็นน้ำที่มีพลังชีวิตเหรียญพลังสุภมงคล Fusion Excel Quantum Pendant ของแท้ต้องมี e-Business Package สามารถติดต่อสอบถามได้จากนักธุรกิจเพื่อสังคมโดย Fusion Excel เท่านั้นหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์กลาง 02 370 3270 02 370 3270 หรือหมายเลขติดต่อนักธุรกิจเพื่อสังคม
ใต้ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่ใน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการทหารของแผ่นดินก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมตามปกติเช่นเคยนะครับในเวลาเดียวกัน ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ BKN TV หรือว่าไทยทีวี 3 บางกอกนิวเทเลวิชันนะครับรายการทหารของแผ่นดิน นำประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะ ทาง ข่าวหนังสือพิมพ์หรือว่า สิ่งที่ประชาชนผู้ฝักใฝ่ กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนำมากล่าวขานนำมาใช้ พูดจาหวานล้อมชักชวนเชิญชวนแนวร่วม ให้ร่วมกิจกรรมร่วมปฏิบัติการ แม้กระทั่งร่วมกันไป เข้าโรงเรียนฝึกอบรม เพื่อต่อต้านอำนาจรัฐแต่พูดจาให้สละสลวย มีการเตรียมการกันถึงขนาดว่า วันข้างหน้าถ้าเกิดไม่มีบุคคลสำคัญคนใดคนหนึ่งจะมีใครขึ้นมาแทนในตำแหน่งกองทัพควรจะเป็นใคร อดีตนายกรัฐมนตรีจะรักษาอำนาจในตำแหน่งอะไร มีใครเป็นแนวร่วมบ้างแล้วก็มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารออกมาในลักษณะที่ว่าตอนนี้ มีคนจำนวนไม่น้อยเขาพร้อมแล้วที่จะเป็นกองทัพแดงกันจนกระทั่งเป็นข่าวคราวต่างๆออกมาทหารของแผ่นดิน ก็ยังคงเป็นทหารของแผ่นดิน เป็นทหารของแผ่นดินเก่า คือเป็นทหารของพระราชา แต่ว่าเรื่องราวที่เรานำมากล่าว ถึงทหารของประธานาธิบดี มันจะมีจริงหรือในวันข้างหน้า ในวันข้างหน้าอาจจะไม่จริง แต่ในปัจจุบันนั้นมีทหารของแผ่นดินที่เป็นทหารของพระราชาจำนวนไม่น้อย แบ่งใจ ปันใจไปแล้วเพราะเป็นทหารของพระราชาการเงินไม่คล่อง แต่ถ้าเพียงแค่แสดงท่าทีหรือเจตจำนงให้เห็นว่าเป็นทหารของว่าที่ประธานาธิบดีแล้วการเงินก็คล่องแล้วการเงินก็พอเพียง ที่จะนำมาซื้อทหารของพระราชาที่ยังยากลำบากและก็ยังจิตใจไม่มีจุดยืนที่เป็นเหมือนไม้หลักปักขี้เลน ได้หัวต่อไปก็ค่อยๆเอาหางแล้วก็กินกลางตลอดตัว น่ากลัวหรือไม่น่ากลัวท่านผู้ชม กับผม แล้วก็หลายๆท่าน ประเทศนี้เป็นของใคร เป็นของเรา เรามอบความไว้วางใจให้ใครเป็นหน้าที่หลักที่ถืออาวุธถือยุทโธปกรณ์รักษาแผ่นดินไว้นั่นก็คือทหารของพระราชา ทหารของพระราชา Who are you? Where are you? What are you doing? หรือว่า What are you thinking? แล้วก็ What are you going to do? อย่างไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมครับเรายังคงอยู่กับบุคคลที่ถือว่า เป็นผู้รู้ในแวดวงทหาร เป็นผู้ที่จบโรงเรียนนายร้อยทหาร เป็นแม่ทัพ เป็นผู้ที่ติดตามสถานการณ์ตลอดชีวิต ทันทีที่มีสัญชาตญาณให้รู้ว่าข้าคือทหารของพระราชา เป็นผู้ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นจุลจอมเกล้า เป็นผู้ที่สังคมไม่เกิดข้อสงสัยกังขาเลยว่าเขาจะไปเป็นทหารของประธานาธิบดีในวันข้างหน้า เป็นผู้ที่มีผลงาน ให้กับประเทศชาติสร้างเกียรติภูมิให้กับแผ่นดิน สร้างเกียรติภูมิให้กับพระราชา เมื่อถึงคราวที่ประเทศเพื่อนบ้าน เจอภาวะคับขันถูกก่อกวนโดยโจรจีนคอมมิวนิสต์แห่งมาลายาหรือที่เรียกว่าจีนเป็ง บุคคลท่านนี้ท่านได้เจรจาสงบศึกทำให้เพื่อนบ้าน มีสันติสุขและเกิดความพึงพอใจถือว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ที่เขาถูก มีบางสิ่งบางอย่างมีบุคคลบางกลุ่มมาทำให้เขาเนี่ยไม่มีความสุขในประเทศของเขา จนกระทั่งทำให้ประเทศมาเลเซียนั้น ได้ตอบแทน โดยเสนอบรรดาศักดิ์ให้เป็น ดาโตะ บุคคลท่านนี้เป็นอดีตแม่ทัพภาคที่ 4 เป็นอดีตวุฒิสมาชิก เป็นอดีตที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี พันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตร และก็เป็นเพื่อนของทหารหลายคน เป็นผู้ที่มีความรักในทหารของพระราชา เป็นผู้ที่มีความรังเกียจเดียดฉัน ทหารของพระราชาที่ทำตัวเป็นไม้หลักปักขี้เลน แต่เป็นผู้ที่มีความจริงใจต่อประชาชนนะครับ ผู้ที่ชื่นชมคำนิยม คำขวัญของนายพลแม็กอาเธอร์ว่า The old soldier never die but fade away ทหารแก่ไม่เคยตายแต่ค่อยๆ สลายไป เจ้าของคำขวัญเสียสละ กล้าหาญนั่นคือท่านพลเอกกิตติรัตนฉายาสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดอนครับ
ขอบคุณนะครับท่านเวลาแนะนำท่านคลายผมภูมิใจเหลือเกิน
ขอบคุณมากคุณดอน
พูดอะไรก็ตามที่เป็นของจริง มันมีความสุข
ขอบคุณคุณดอน
แต่ถ้าเรามานั่งตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จหรือแสดงสีหน้าให้พี่น้องประชาชนได้เห็นว่า ข้าคือทหารของพระราชา แต่จิตใจไปเป็นทหารของประธานาธิบดีเสียแล้วก็ต้องถือว่าเป็นขบฏต่อราชบัลลังก์แรงต่อไปแรงไปหรือเปล่าครับท่านนี่
แรงมากซึ่ง จริงๆไม่น่าจะมีอย่างนั้น
ครับ
เพราะผู้ที่เข้ามาเป็นทหารโดยเฉพาะเป็นนายทหารแล้วรับราชการทหารมายาวนาน30 ปีกว่าจนถึงเกษียณอายุบางคนก็ได้ ยศ เป็นถึงพลเอก
ครับ
แล้วในขณะนี้ยังมีหน้าที่แต่ บุคคลเหล่านั้นอาจจะลืมว่าเขายังเป็นราชองครักษ์พิเศษนะ
ครับ
ยังมีบายังมีภปรอยู่ซึ่งเขาอาจจะลืมไป แล้วก็ไปทำในสิ่งที่ ทำลาย เกียรติยศของสถาบันซึ่ง ตั้งมาตั้งหน่วยในร้อยนี่สร้างมาตั้ง100 กว่าปีแล้ว
ครับ
แล้วผู้ให้กำเนิดก็คือรัชกาลที่
ครับ
5สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
นะครับ พระปิยมหาราชสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างจะ หวั่นไหวนะคุณ เสียอกเสียใจมีความรู้สึกว่า มีคำถามต่อตัวเองว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมจึงเป็นอย่างนี้แต่เมื่อคุณดอนมาพูดถึงเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันเกี่ยวกับเรื่อง เงินเรื่องทองเรื่องความฝืดเคืองเรื่องอะไรเนี่ยมันก็ทำให้ มีความรู้สึกว่ามันก็ อาจเป็นไม่ได้เหมือนกันที่ บุคคลเหล่านี้โดนซื้อไป
อืม
เพราะคุณดอนก็พูดแล้วว่า แม้แต่ผียังจ้างให้โม่แป้งได้ใช่ไหมคุณโนเคยพูดกันมาตั้งนานแล้ว
ครับ
สุภาษิตโบราณได้กล่าวเรื่องนี้มาเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ น่าห่วง เป็นการทำลายกองทัพทีนี้เมื่อพูดถึงกองทัพนี่ พูดถึงกองทัพ มันเป็นเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับความศักดิ์สิทธิ์ของชาติความอยู่รอดของชาตินะคุณดอน
ครับ
ทำไมเราจึงพูดย้ำเสมอว่า กองทัพ เป็น เสาหลักของประเทศ อยู่จะเป็นทำเป็นเสาหลักปักขี้เลนไม่ได้ ถ้าอยู่เป็นกองทัพที่มั่นคง ใครก็มาทำอะไรชาติบ้านเมืองไม่ได้หรอก
ครับ
นะครับ อยู่จะต้อง อยู่เป็นเสาหลักอยู่ร่วมกับ สถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
และประชาชน
ครับ
สามแกนนำแล้วชาติอยู่ข้างบน แม้แต่ องค์กรหนึ่งอย่าง สถาบันพระมหากษัตริย์ท่านก็มีแต่คุณความดี สิ่งดีงามซึ่งสะสมมาตั้งแต่สมัยโบราณนะเคยมี บุญคุณต่อชาติบ้านเมืองไม่ว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือ สมเด็จพระยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่งหรือพระปิยมหาราชหรือใครก็ตามท่านได้สะสมได้ดูแลชาติบ้านเมืองมาเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นเสาหลักอย่างดี ประชาชนก็เช่นเดียวกันนะประชาชนคนไทยเป็นคนดี มีความจงรักภักดี ท่านจะเห็นเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วมานะในวัน เฉลิมพระชนมพรรษาเหลืองเต็มเลย
ครับ
นะ พระบรมรูปม้านนเลยมาถึงเนี่ยมาถึงสลากมาถึงสนามหลวง
หมายถึงว่า คนสวมเสื้อเหลืองเพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่เต็ม
เต็ม ไปหมดนะ
พระบรมรูป
แต่ก็มีหนอนบ่อนไส้
ครับ
มีคนคิดที่จะ ใช่ไหม ล้มปืน
มีคนไม่รู้จักตัวเอง
ไม่รู้จักตัวเอง
มีคนที่มี DNA ทางความคิดติดมาตั้งแต่บรรพบุรุษที่จะทรยศคิดไม่ดีต่อชาติบ้านเมือง
ก็มีนอกจากนั้นก็ ยังอาศัย ใช่ไหม ตำแหน่ง ความเฉลียวฉลาดของตนเอง มา สร้างตัวเอง สร้างอิทธิพล ให้ ข้าราชการหรือกองทัพหรือองค์กรต่างๆในประเทศ มีความ ไม่มั่นคงนะ
ครับ
ในขณะนี้ ถ้าพูดถึงกองทัพไม่มั่นคงเพราะอะไรก็เพราะตัวนี้แหละนะทุกคนก็มาโทษรัฐธรรมนูญ เขาก็มีข้อเสนอว่าต้องมาเจรจาก่อนนะแล้วเอารัฐธรรมนูญปี 40 มาใช้ นะ แต่ก็ไม่ได้คำนึงถึงว่า ในห่วงการใช้รัฐธรรมนูญปี 40 ตั้งแต่ปี 40 จนถึง ปี 50 เนี่ย นะ 10 ปีพอดี เขาได้สร้าง ความชิบหายวายป่วงให้กับชาติบ้านเมืองขนาดไหนใช่ได้เอาจุดอ่อนของรัฐธรรมนูญนั้นนี้มาเพื่อประโยชน์ส่วนตัว
ครับ
นะจึงทำให้เกิดอิทธิพล ทำให้ ศาลสถิตยุติธรรมไม่เป็นศาลสถิตยุติธรรมกองทัพไม่เป็นกองทัพ ทุกองค์กรก็ แตกสลาย กระทรวงมหาดไทยซึ่งเมื่อก่อนแข็งดูแลบ้านเมืองอยู่เลยก็โดนสลายไป
อืม
การตั้งระบบผู้ว่าก็ใช้เหมือนกับมีการ ประมูล
อืม
ไม่จำเป็นจะต้องไต่ต้ามาจาก เสมียน มาจากปลัดอำเภออะไรสมัยก่อน
ตอนนี้บางคนบอกกันถึงว่าบางจังหวัดถึง20 ล้านเลยทีเดียวหนังสือพิมพ์ก็ลงขนาดนั้น
มันก็เป็นอย่างนี้เพราะว่าเอาเงินเป็นหลัก
ครับ
เพราะผู้นำ มองเรื่องเงินมีความเฉลียวฉลาดในการที่จะ ดึงดูดเอา งบประมาณโดยเฉลียวฉลาด
ครับ
ถ้าคนไม่ศึกษาจะไม่รู้แม้แต่ผมเองเนี่ย
เขาเรียกว่าโกงในเชิงนโยบาย
ก็ใช้อย่างนั้นแหละแต่
ก็คือว่า อย่างเช่นถ้าหากว่านักการเมือง ต้องการที่จะทำโครงการอะไรก็ไม่ต้องศึกษามากอย่างถ้าเราดูโครงการขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยแต่ละโครงการหลวงเนี่ยจะมีนักวิชาการมีนักวิจัยศึกษาแล้วศึกษาอีกถึงตัดสินใจว่าโครงการนี้จะทำได้หรือไม่ได้ก็ได้ผลมีผลประโยชน์ต่อประชาชนมากแต่โครงการของนักการเมืองมันมาตามอารมณ์มันมาตามปริมาณความเขาเรียกว่ามาตามดีมานด์ของสถานการณ์ในขณะนั้นว่ามีการแข่งขันสูงขนาดไหน
ว่าไป ถูกต้อง
ถึงขนาดที่มีโครงการควายล้านตัววัวล้านคู่ แล้วเป็นเหตุให้ มีนักการเมืองของพรรคการเมืองบางพรรคซึ่งหัวหน้าพรรคก็ตายไปแล้ว แล้วก็พรรคนี้ก็เป็นพรรคที่มีอุปนิสัยของนักการเมืองในพรรคเนี่ยคล้ายๆกัน ก็คือ ความคิดในการหากินกับรัฐหากินกับประเทศยักยอกฉ้อโกง จนกระทั่งเป็นเหตุให้ รัฐมนตรีกระทรวงหนึ่งติดคุก แล้วก็ไปบวชสำนึกได้แล้วมาสารภาพเล่าให้ฟังว่า เขาได้ทำอะไรผิดซึ่งน่าชื่นชมมาก
ทำความชั่วอย่างนั้นอย่างนี้ ใช่
รัฐมนตรีนี้มีคนเดียวในประเทศไทย
มี
น่าชื่นชมมาก
น่าชื่นชม
แต่ยังมีรัฐมนตรีหน้าด้านที่ไร้จิตสำนึกอยู่อีกจำนวนไม่น้อย แล้วก็ยังมีทหารของพระราชาที่ไร้จิตสำนึกอยู่อีกจำนวนไม่น้อย ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ไม่อาทรร้อนใจ กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าสิ่งต่างๆทั้งหลายตนจะต้องเป็นผู้ดูแลจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจจะต้องเป็นผู้ที่ให้ประชาชนเกิดความสบายใจแต่ตอนนี้ไม่มีเช่นนั้นเสียแล้วท่านพลเอกกิติจะว่าอย่างไรครับ
ครับ ก็ที่คุณดอนพูดมันก็ตรงตามสถานการณ์ทั้งหมด
ครับ
นะอย่างที่ย้ำถึง รัฐมนตรีคนหนึ่งเขาก็โกงกินชาติบ้านเมืองอะแล้วก็โดนจับได้แล้วก็โดนติดคุกแล้วก็โอเคตอนนี้ไปบวชนะ
ก็น่าชื่นชม
แล้วน่าชื่นชม
ครับ
เพราะเขามายอมรับสารภาพว่าสิ่งที่เขาทำเป็นบาป นะมันเป็นเรื่องที่ผมเห็นเลยนะผมดูเว็บไซต์เขาคราวนี้เว็บไซต์เขาส่งกันไปนะ
ครับ
forward ไปทั่ว
ไปทั่วเลย
ก็เป็นเรื่องที่ น่าเป็นตัวอย่างทีนี้พูดถึงรัฐธรรมนูญในขณะนี้มีเป็นข้อเสนอว่าจะต้องใช้รัฐธรรมนูญปี 40 ใช่ไหม
ครับ
50 นี่ไม่เอาแล้วซึ่งความจริงรัฐธรรมนูญทุกฉบับมันก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ปัญหาแต่พวกเองพวกนักการเมืองทั้งหลายที่อยู่มาแอบอ้างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ ครับ
ทำให้เกิดปัญหาทั้งหมด
ครับ
ในขณะนี้ถ้าอะไรก็ตามซึ่ง ตัวอยู่ไม่ได้ประโยชน์อยู่ก็บอกไม่เอา อันนี้ต้องเอาวันนี้เพราะว่า กูเคย มีแนวทางที่จะได้อำนาจมาหรืออะไรเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่อง ซึ่งมาถกเถียงกันเรื่องรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญก็คือ